แฟนบอลจำนวนมากออกมาตำหนิฟีฟ่าหลังประกาศว่าคริสเตียโน โรนัลโดสามารถลงเล่นฟุตบอลโลก 2026 ได้ตั้งแต่นัดแรก ทั้งที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวโดนใบแดงจากจังหวะศอกใส่แข้งไอร์แลนด์ในเกมคัดบอลโลก ตามกฎแล้วโรนัลโดต้องโดนแบน 3 นัด โดย 1 นัดถูกใช้โทษไปแล้วในเกมที่โปรตุเกสบุกถล่มอาร์เมเนีย แต่ฟีฟ่าตัดสินใจให้แขวนโทษอีก 2 นัดไว้เป็นเวลา 1 ปี หมายความว่าเขาจะถูกใช้โทษก็ต่อเมื่อทำผิดลักษณะเดิมอีกครั้งภายในเวลาเดียวกัน BBC รายงานสาเหตุสำคัญว่าคณะกรรมการด้านวินัยของฟีฟ่ามองว่าโรนัลโดมีประวัติดีมาก และนี่คือใบแดงแรกจากการลงเล่นทีมชาติ 226 นัดทำให้เลือกภาคทัณฑ์โทษที่เหลือ แต่การตัดสินครั้งนี้ทำให้แฟนบอลไม่พอใจอย่างมาก เช่นความคิดเห็นที่ว่าโทษแบน 3 นัดแต่ภาคทัณฑ์โทษเนี่ยนะฟีฟ่ากำลังบอกว่าก็ทำได้อีกแต่อย่าโจ่งแจ้งก็พอ ถ้ามีคนศอกรุนแรงครั้งต่อไปก็มีสิทธิ์โดนภาคทัณฑ์โทษเหมือนกันใช่ไหมนี่มันความไม่เท่าเทียมชัดๆเพราะเขาเป็นคนดัง ดูเหมือนคนสนิททรัมป์หรืออินฟานติโนจะได้สิทธิพิเศษก่อนบอลโลก และยังมีความคิดเห็นอีกมากมายที่ไม่พอใจการตัดสินของฟีฟ่าครั้งนี้